สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิพามาเฮ็ดน้ำเงี้ยวกินกับข้าวปุ้นกันค่ะ นำพริกไปผัดใส่กันกับน้ำแบบนี้กันนะคะ ผัดจนพริกแกงแตกมันกันค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้พริกแกงของเรานี่หอมกันมากเลยเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่กระดูกหมูเข้าไปก่อนก่อนค่ะ ผัดกระดูกหมูใส่กันกับพริกแกงแบบนี้กันก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่ตีนไก่เข้าไปจ้า แล้วก็ผัดตีนไก่กับกระดูกหมูเครื่องแกงให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเป็นการปรุงเครื่องนะคะก็มีรสดี แล้วก็มีชูรส อยากแซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยแซ่บหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะ ปรุงรสตามใจชอบค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เพื่อความนัวนะคะ ใส่ผงนัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ต่อไปเป็นการใส่หมูสับค่ะ แล้วก็คนหมูสับให้เข้ากันกับเครื่องแกงต่างๆที่เราได้ปรุงไปแล้วนะคะ ตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็เป็นการเติมน้ำกันค่ะ พอเติมน้ำเสร็จแล้วนะคะเราก็สิเป็นการเคี่ยวกระดูกหมูกับตีนไก่ให้มันเปื่อยกันค่ะ เราก็ตรวจเบิ่งว่ามันเปื่อยแล้วไป ถ้ามันเปื่อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการใส่เลือด ใส่เลือดพร้อมกันกับดอกงิ้วค่ะ ใส่เลือดนี่ก็น้อยหลายตามใจชอบเด้อค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิเป็นการใส่บักเขือเทศ เสร็จแล้วค่ะ น้ำเงี้ยวของเราแซ่บๆกันค่ะ